สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทรนเนอร์น่านอีกแล้วนะครับ จาก Hisense Thailand วันนี้สถานที่อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับ เราอยู่กันที่ Inno Living at EMSPHERE นะครับศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับโลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hisense Toshiba จากทางฝั่งญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งยุโรปนะครับ Asko Gorenje ซึ่งโด่งดังมาก ๆ ในประเทศของเขาเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ ตู้เย็นนะครับหรือว่าเครื่องล้างจานต่างๆนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสินค้าตัวจริง สามารถเข้ามาที่ EMSPHERE ชั้น 2 ได้เลยนะครับแต่วันนี้เรายืนอยู่หน้าตู้เย็นนะครับ มารีวิวตู้เย็นกันอีกแล้ว วันนี้ตู้เย็นที่เราจะทำการรีวิวเนี่ยเป็นตู้เย็น side by side นะครับขนาด 21.7 คิวขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จุดเด่นของเขาอย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นตู้เย็นที่มีบานประตูเป็นหน้ากระจกเงานะครับ ตัวแรกของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ในท้องตลาดยังไม่มียี่ห้อไหนที่ทำตู้เย็น side by side เป็นหน้ากระจกเงามาก่อนเลยนะครับ เราเลือกใส่เข้ามาเลย บอกได้เลยว่าคุณผู้หญิงเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ ใช้เวลาในการหาของในตู้เย็นเนี่ยนานขึ้นแน่นอนนะครับ ของไม่ได้หายากอะไรแต่ว่าส่องกระจกก่อนแล้วค่อยหาของกัน ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ว่าตู้เย็นรุ่นนี้มีฟีเจอร์ หรือว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู insert กันก่อนดีกว่าว่าตู้เย็นเขาสวยงามมากขนาดไหนข้างในเป็นยังไงบ้างเผื่อใครที่ชอบนะครับ จะได้ตัดสินใจมาดูตัวจริงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู insert กันเลย เอาละครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูตัวแผงควบคุมกันก่อนเลยนะครับ เราทำการใส่แผงควบคุมเนี่ยมาไว้ที่บริเวณด้านหน้าของตัวตู้เย็นเลย ถึงแม้จะเป็นบานกระจกเงานะครับ เราก็สามารถ ใช้แค่นิ้วเดียวนะครับ สั่งการตู้เย็นของเราเนี่ยได้ครบทุกอย่างเลย อยากจะปรับอุณหภูมิช่องแช่เย็นนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ อยากจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่สามารถเลือกได้ หรืออยากจะปรับอุณหภูมิช่องแช่แข็งนะครับ สามารถกดเลือกได้เลยว่าอยากจะทำอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ หรือใครอยากจะใช้เป็นโหมดนะครับ เรามีโหมดมาให้ใช้งานมากถึง 4 โหมดสำหรับโหมดแรกโหมด Super Cool นะครับ เร่งความเย็นของตัวช่องแช่เย็นเนี่ยให้เขาเย็นมากที่สุด เย็นเร็วที่สุด หรือจะเป็นตัว Super Freeze นะครับผม ปรับความเย็นของตัวช่องแช่แข็งเนี่ยให้เขาเนี่ยเย็นมากที่สุดโดยที่เขาสามารถทำได้มากถึงติดลบ 31 องศาเลยนะครับ แช่เนื้อแช่หมูนะครับ ต้องการให้เย็นเร็วๆ รักษาสภาพเขาไว้นานๆ โหมดเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลย โหมด Holiday สำหรับใครที่เดินทางไปทำธุรกิจบ่อยๆ หรือว่าเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศบ่อยๆ ไม่อยู่บ้านเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ สามารถเปิดตัวโหมด Holiday ตัวนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ตู้เย็นจะทำการ save พลังงานให้เราเองนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องทำการดึงปลั๊กออกเพื่อให้เขาเกิดกลิ่นอับ หรือว่าต้องมาเสียพลังงานในเวลาที่เปิดตู้เย็นกลับขึ้นมาใหม่นะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับ โหมดอัจฉริยะของเราโหมด AI นะครับ โหมดนี้นะครับผมตู้เย็นจะทำการตรวจสอบของในตู้ ว่าของในตู้เนี่ยมีปริมาณมากขนาดไหนนะครับ เขาจะทำการปรับอุณหภูมินะครับ ปรับพัดลมให้เหมาะสมกับปริมาณของในตู้ โหมดนี้เรียกได้ว่าจะไม่มีการใช้พลังงานเยอะเกินจำเป็น หรือว่าใช้พลังงานน้อยเกินแล้วทำให้ของของเราเนี่ยเสียคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับผมอีกหนึ่งนะครับผมอีกหนึ่งจุดที่สำคัญที่เราทำการใส่มาให้ใหม่เลย คือปุ่มที่เขียนว่า Purify ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ภายในตู้เย็นของเราเนี่ยจะทำการปล่อยประจุไอออน ภายในตู้เย็นของเรานะครับ เปรียบเสมือนเป็นการฆ่าเชื้อโรค เป็นการฟอกอากาศให้อากาศภายในของตู้เย็นของเราเนี่ยมีความสะอาดนะครับ มีความสดชื่นอยู่เสมอทำให้การรักษาวัตถุดิบของเราเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญตู้เย็นรุ่นนี้ของเราก็ยังเป็นระบบอินเวอร์เตอร์เหมือนเดิม ถึงแม้ขนาดจะใหญ่ 21.7 คิวเนี่ย ประหยัดแน่นอนนะครับ ด้วยคอมเพรสเซอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในตู้เย็นกันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีความใหญ่ความลึกขนาดไหนนะครับ เปิดเข้ามาอย่างแรกได้เห็นได้ชัดเลยคำว่า Multi Airflow นะครับ ระบบการระบายอากาศเย็นของ Hisense นะครับที่จะช่วยให้ตัวอากาศเนี่ยไหลเวียนทั่วตู้เย็น 360 องศาเลย เรียกได้ว่าของที่แช่อยู่ในนี้ทุกชิ้นจะได้รับความเย็นอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าของจะเสียหรือว่าของจะหมดอายุเลยนะครับ ชั้นที่ 2 มีคำว่า Fresh Plus ตัวหนังสือสีฟ้าๆนะครับ ตัวนี้คือระบบการปล่อยประจุไอออนนะครับ ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นการเหมือนฟอกอากาศภายในตู้เย็นนะครับ ตัวประจุไอออนจะปล่อยมาที่ตรงบริเวณนี้แหละนะครับ คอยทำให้อากาศภายในตู้เย็นของเราเนี่ยมันสะอาดมันสดชื่นอยู่เสมอนะครับสำหรับชั้นวางของเราเนี่ยทุกชั้นนะครับ เราใส่มาให้เป็นชั้นที่เป็นกระจกนิรภัยครบทุกชั้นเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าการรองรับน้ำหนักของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับ ไม่ต้องกลัวการแตกการหักอย่างแน่นอน นะครับผมสำหรับลิ้นชักแช่ผักนะครับ เรามีมาให้ถึง 2 ลิ้นชักเลยนะครับผมแล้วก็ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ชั้นหนึ่งจะแช่ผักอีกชั้นหนึ่งอาจจะแช่เป็นผลไม้แยกกันจะได้หาของได้ง่ายๆเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับระบบนี้ขออนุญาตโชว์ตรงนี้นิดนึงนะครับนอกจากเราจะมีระบบไอออนแล้วนะครับเรายังสามารถทำการดูดกลิ่นนะครับผมด้วยตัวฟิลเตอร์ที่เป็น cold filter ดูดกลิ่นของเราเนี่ยได้ด้วยนะครับแอบบอกนิดนึงที่สำคัญภายในช่องแช่แข็งเราก็ใส่มาให้เหมือนกันนะครับปกติแล้วนะครับเขาจะใส่กันมาให้แค่ฝั่งเดียวคือช่องแช่เย็นเราใส่มาให้ในช่องแช่แข็งด้วยเดี๋ยวพาไปดูฝั่งของช่องแช่แข็งนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของฝั่งช่องแช่แข็งนะครับอาจจะมีความแคบลงมานิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับตัวช่องแช่เย็นเนาะระบบ Multi Airflow เราใส่มาให้เหมือนเดิมนะครับหมุนเวียนอากาศได้ดี Purify นะครับการปล่อยประจุไอออนเพื่อทำความสะอาดภายในตู้เย็นตัวเนี้ยเราก็ยังใส่มาให้อยู่นะครับชั้นวางก็เป็นกระจกนิรภัยเหมือนกันนะครับครบทุกชั้นใส่ลิ้นชักแช่แข็งมาให้ถึง2ชั้นนะครับชั้นหนึ่งแช่เนื้ออีกชั้นหนึ่งอาจจะเป็นแช่พริกแกงสำหรับทำอาหารนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนส่วนที่สำคัญเลยนะครับเราใส่ตัวแอนตี้แบคทีเรียมาให้ที่บริเวณด้านนี้ด้วยนะครับเพื่อช่วยในการกำจัดแบคทีเรียนะครับที่เขาก่อตัวอยู่ในพวกอาหารหรือว่าพวกเนื้อสดที่เราแช่เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะครับของที่แช่อยู่ในตู้เย็นตู้นี้ทานแล้วไม่ท้องเสียแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจไหมครับสำหรับตู้เย็นหน้าบานที่เป็นกระจกเงาตัวแรกของประเทศไทยนะครับผมสำหรับตู้เย็น Side by Side Hisense นะครับตู้เย็นรุ่นนี้นะครับผมชื่อว่า RS808 สำหรับท่านไหนที่ดูเรารู้สึกว่าถูกโฉลกถูกใจเหลือเกินอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับสามารถเดินทางมาดูตัวจริงได้เลยนะครับที่ Inno Living at EMSPHERE นะครับนอกจากตู้เย็นตู้นี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นทีวีได้เห็นเครื่องซักผ้าได้เห็นเครื่องอบผ้าต่างๆอีกมากมายเลยนะครับที่อยู่ในเครือของ Hisense สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผมเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกท่านจะได้ทราบกันว่าเอ้ย Hisense มีของใหม่มาดูอีกแล้วนะครับจะได้รีบเข้ามาดูกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย